React ละครที่หนูเคยเล่นนะคะ
ข้าต้องกลับไปรับหน้าพี่ชายแล้วล่ะ ฉันต้องกลับไปรับพี่ชายแล้วล่ะ แสดงไงให้รู้ว่าแสดง ว้าว ชุดว่ายน้ำซะด้วย หัวเราะยังปลอมเลยอะ
เรื่องนี้ผมเคยดู เรื่องนี้ดังมาก
เจ๋วใจร้าย
ทำไมเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วเราต้องไปเต้นด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจ
มาแล้วนี่
เต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย
มันไม่ได
เต้นแบบเมื่อกี้
้
ไม่เป็นไรนะอาลี่
คุณคือใคร
ผมอาหวังเองครับ
หวังอะไร
หวังจะดูแลคุณหวังจะดูแลคุณ วันนี้เรามาทำคลิป React ละครที่หนูเคยเล่นนะคะ จริงๆมีหลายคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำ React คือส่วนตัว เขาไม่ดูละครเลยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเนาะแต่ก่อนอะคือแบบไม่ค่อยได้ดูอะตอนเด็กๆก็เรียนหนังสือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เด็กผู้ชายแล้วช่วงมหาลัย ไม่ได้ดูแน่นอนเพราะว่าตั้งใจเรียนมาก
ตั้งใจเรียนตั้งใจเที่ยว
ตั้งใจเรียนได้เกียรตินิยมนะครับ
เอาคุณขิงทำไมหรอเป็นไรอ่ะ
ก่อนเราจะเริ่ม ตอนนั้นอะเป้าหมายที่แบบมาเล่นละครอะไรเงี้ยคิดว่าอีก10 ปีถัดไปอะอยากไป ทำอะไรหรืออยากเป็นอะไรอะไรตอนนั้น
หนูไม่ได้คิดอะไรเลยชีวิตอ่ะก็คือทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในวันนั้นแล้วก็จบหนูไม่ได้คาดหวัง ว่าจะต้องแบบวิต่อไปจะต้องก้าวไปตรงนี้จะต้องทำอันนี้จะต้องต่อไปฉันต้องได้เล่นแบบนี้นะหรือว่าจะต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยหนูอาจจะไม่ได้คาดหวังในส่วนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบบางอย่างก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองบางอย่างก็รู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองบางอย่างก็มันยากเนอะการแบบเล่นละครอะ
ตอนท่องหนังสือเรียนกับจำบทเหมือนกันไหมคะ
เปิดหนังสือมาอ่านปุ๊บปุ๊บสามบรรทัดปุ๊บเฮ้ยข้างบนอะไรคืออะไรนะกลับขึ้นไปอ่านใหม่ปุ๊บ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 อะไรวะอ่านเต็มที่5บรรทัดหลับคิดไม่ออกก็มองมาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าข้อนี้แหละหลีตาไปหลีตามาเทพช่วยข้อนี้แหละตอบถูก
อ่านไหม คือถ้ามีช้อย4ข้อข้อไหนคือข้อที่มีแนวโน้มจะถูกมากที่สุด
มันอยู่ที่การหลีตาข้อนี้มันเด่นชัดขึ้นมาเอาข้อนั้น บางอันอะพิมพ์มายาวเชียวเขาคงไม่ทำข้อคำตอบมายาวขนาดนี้หรอกถ้ามันตอบผิดอะเอาข้อนี้ละกัน
แล้วท่องบทอ่ะเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนเครียดหนูเป็นคนที่ความจำไม่ดีมีสมาธิก็เหมือนจะมีแต่บางทีก็เหมือนไม่มีอย่างที่บอกไปว่าตอนเรียนหนังสือก็คือไม่ได้เรียนหนังสือเก่งแต่มีความพยายามเหมือนกันพอเข้ามาในสู่ของการทำงานอะตอนที่ท่องบทสมมติว่าบางคนอะไม่ต้องท่องบทจากบ้านก็ได้แล้วไปท่องหน้าข้างหน้าเซตก็ได้แต่ของหนูอะต้องต่ำๆต่อบทในการที่เล่นคือ3รอบเพราะว่าเมื่อไปถึงหน้าฉากสิ่งที่เกิดขึ้นคือ blocking สถานการณ์ข้างหน้าต้องฟังคนข้างหน้าด้วยคือมันยากมากเคยทำบทที่นานที่สุดคือ3หน้ากระดาษในนั้นนะเข้ากันเป็น10 แต่ไอ้บุ๋มพูดคนเดียว3หน้าโอเคค่ะทุกคนไปนั่งถ่ายหนูเจาะคนเดียวมา แต่ว่าเราไม่ได้พูดผิดนะแต่ว่าอารมณ์ไม่ได้ต้องทำใหม่บางคนเขามีพรสวรรค์นึกออกไหมแต่ตัวเราอ่ะคือพรแสวงแล้วก็พยายามต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขาไปอีก
เราเล่นละครมาแล้วเรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครเห็น cue card คือบทที่เป็นกระดาษใช่ไหมใช่จะบอกว่าความยากอ่ะไม่ใช่การท่องบทครับแต่ว่ามันคือการพูดบทนั้นพร้อมอารมณ์ ที่เหมาะกับเรื่องนั้นๆอันนี้ยากมากท่องบทอ่ะมันยังใช้ความจำใช่ไหมแต่
Acting
feeling ในการพูดออกไปให้มันสื่อถึงอารมณ์ในสถานการณ์นั้นๆอ่ะอันนี้ยากสุดๆบอกไว้เลยต้องลองครับ
ถึงบอกว่ามันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากสำหรับบางคนแล้วก็อาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย
คุณชื่ออะไรครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เราเคยพบกันมาก่อนหรือเปล่า
ข้าต้องกลับไปรับหน้าพี่ชายแล้วล่ะ
งั้นก็ไปด้วยกัน
งั้นพี่ตาหวานจะเฝ้าอยู่ตรงนี้นะ
ไป
เออไปซะ
หนูเล่นเป็นโครงกระดูกได้ยังไงครับ ทำยังไงอ่ะ หน้าหนูอันนี้ปีพศอะไรคะ
ม.ปลาย
ม.ปลายเหรอหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะ
แล้วปกติอะเรื่องเนี้ยคนอื่นอะจะต้องขึ้นโหนสลิงหมดนึกออกปะหนังเจ้ามีทั้งหมดอะ7คู่เท่ากับ14คนหนูคืออเมริกาคือคนเดียวที่ไม่ต้องขึ้นสลิงทุกวันนี้ชาตินี้หนูยังไม่เคยได้ขึ้นสลิงเลยคนอื่นอะเขาจะต้องใส่ชุดแบบ ใส่ชุดไทยนี่ใส่ชุดเหมือนอวกาศอะ ใส่ชุดแบบลุยคนเดียวเป็นแบบแมนๆห้าวๆฉันต้องกลับไปรับพี่ชายแล้วล่ะ ฉันต้องกลับไปรับพี่ชายแล้วล่ะแสดงไงให้รู้ว่าแสดง ว้าวชุดว่ายน้ำซะด้วย
หมอพิงค์
พร้อมฮะพร้อมสิฮะพร้อมมาก
โคตรร้อน
เอ้าเฮ้ยทำไมล่ะฮะพี่คิน
เรื่องนี้ก็สนุก
ไม่รู้ดิ พี่ว่าไม่เห็นน่าสนุกเลยอะ
บิ๊กทองภูมิ ใช่ไหม
พี่เคยเล่นอะไรที่มัน
ใช่
เสน่หาสัญญาแค้นหมอพิงค์ไง
สนุกกว่านี้ตั้งเยอะ
หมอพิงค์
เล่นกัน5คนจะเล่นกันยังไงล่ะคะแบวเวอร์
ไม่เป็นไรฮะ5 คนก็5 คนเราเล่นกันได้ฮะ
แล้วตัวสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ
ขอโทษนะฮะตามผมมาเลยฮะเฮ้ย สุดยอดเลยฮะคุณพยาบาล
หัวเราะยังปลอมเลยอะ หัวเราะยังปลอมเลยคนอะไรก็ไม่รู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นคนดีเป็นหมอนั่นแหละมีคู่เป็นคนดีนั่นนะ1 ใน 100เป็นยังไงดูแล้วเป็นยังไงคะดูไม่รู้เรื่อง งง
ขอเรื่องต่อไปดีกว่า
คุณพี่อาจจะไม่อินเรื่องนี้
อันนี้แย่กว่าเดิมอีก
และวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากซูเปอร์โมเดลนางแบบสาวบินตรงจากเซี่ยงไฮ้
character คุณมันต้องแบบ สายวีนเนาะ
บินตรงจากเซี่ยงไฮ้
ท่านในวันนี้
เธอกับเขาหรือเปล่า
ใช่เหรอ ตลกอ่ะ เรียนนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเต้นมั่ว กระดึกกระแดกกระดอกกระแดกเนี่ย เขินจะตายคนตั้งเยอะ
ไปยืนเต้นคนเดียวอยู่ในนั้นเนาะ
อุ้ยเจนเจนเจ
<laughs> นั่นไงอ่ะ
นเจน
ชอบมากเลยเนาะ
พ่อเจนพ่อเขาด้วย
พ่อเล่นเป็นอะไรคะ
เข้าบ่อยไงผู้ชายน่ะเนาะ
อันนี้จำไม่ได้ว่าพ่อต้องทำอะไรบ้าง
เป็นโจรผู้ชายเรื่องนี้
เดี๋ยวหนูเล่นเป็นอะไรอ่ะ
อามุยอันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเป็นแบบเล่นดีเขาบอกว่าเรื่องเนี้ย จะต้องแบบคนจะเกลียดนะตอนแรกๆอะไรเงี้ยเพราะจะน่ารำคาญจะเสียงแบบจุกจิกน่ารำคาญอะไรเงี้ย แล้วแต่เขาบอกว่าตัดสุดท้ายคนจะรักตัวอามุยมากๆแล้วมันก็เป็นจริงคือตอนนั้นนะเราก็ว่าเราตั้งใจเล่นมากแล้วเราก็พยายามเล่นให้ดีพอเล่นไปตอนแรกโอ้โหคอมเมนต์ตอนนั้นจะเป็นพันทิปด่าอามุยแบบ
เสียงน่ารำคาญ
ร้องไห้อ่ะ เฮ้ยเราก็ตั้งใจทำงานนะเราก็แบบตั้งใจเล่นนะแต่แบบคนเกลียดเราแบบเกลียดอามุยมากแต่พอหลังๆอ่ะกลายเป็นคนทุกคนบอกว่าให้อาเปาไป
อามุยน่าสงสารปะ
ให้อาเปาคู่กับอามุยไปเถอะสงสารอามุยแล้วแบบรักอามุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าใครดูจริงๆละครเรื่องนี้ใช่ไหมอามุยจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดนะ
ใช่
เพราะว่าเขารักพี่เป้มากใช่ปะ
เขารักอาเปาก็คือพี่เป้รักมากรักคือยอมตายเพราะ
รักอาเปามาก เขารักยอมใช่
ยอมตายเพื่อเป้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ดูสนุกเรื่องนี้อามุยน่ะน่ารักเรื่องนี้
นั่นแหละเวลาที่ใส่ชุดจีนหรือว่าถักเปียสองข้างก็จะคิดว่าตัวเองเหมือนอามุยตลอดช่วงนั้นอะจะบอกคิดถึงอามุยจังเลยยังคิดถึงตัวละครนั้นอยู่อะไรเงี้ย
พี่พีทดูแล้วเป็นไงบ้าง
เต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นไม่ได้ เต้นไม่เป็น เราตอนนั้นนะต้องเล่นแบบเล่นอยู่ในผับอะ
สวัสดีครับ ผมอเล็กนะครับ
เต้นไม่เป็นไม่เคยเข้าผับดุจดาวค่ะ
พี่เบียร์
ครับ
แค่นิดเดียวเอง
ได้หรือยังน้อง ได้แล้วครับ
แต่งเนื้อแต่งตัวนึกว่ายายลี
เพื่อนคุณดาวนี่ดูเป็นห่วงคุณดาวจังเลยนะครับ
แค่บริการนะคะ
<laughs>
แค่บริการนะคะ นี่มันซอยตันนี่ นี่มันจะพาฉันไปเที่ยวไปรถจักรป่ะ
มัวมาเสียเวลาอยู่เนี่ย
มีคนมาช่วยไหมในเนี้ย
จะหนีไปไหนจ๊ะ
ดูต้องดู
นี่
ไม่รู้หรอกฉันเป็นลูกใครอ่ะฉันคุณหนูดุจดาวลูกท่านวิชานะไป
วิชาไหนวะ ไม่เห็นจะรู้จักเลยวะ
โดนช่วยอย่างนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเหมือนนางเอกเลยอะ แปลกๆไม่ค่อยได้รับการปกป้องเท่าไหร่ปกติโดนถีบอย่างเดียว
อ๋อเขาเป็นตำรวจเนาะพี่เบียร์
เรื่องนี้พี่เวียเป็นพระเอกพี่อ๋อมเป็นตัวร้ายแล้วก็พี่อ้ำเป็นนางเอกปะ
อืม
เออพี่จันพี่ยุ้ยก็เป็นตัวร้าย
อืม
แบบว่าผมทรงเนี้ยกลับไปทำผมทรงนี้ดีกว่า ก็แค่บริการนะคะ นี่มันซอยตันนี่ นี่แกรู้ไหมว่าฉันลูกใครฉัน คุณหนูดุดดาวลูกท่านวิจารณ์นะ แกพาฉันมาซอยตันทำไมสวยว่ะตอนนั้นน่ะน่ารักว่ะเนอะ
ตอนแรก คลิปนี้จะมีโมเดลด้วยครับแต่โมเดลยังไม่เลิกเรียนนึกออกเลยว่าถ้าโมเดลมานั่งตรงนี้โมเดลก็จะ reaction เหมือนผมเนี่ย
เหมือน
ตอนนั้นนี่หน้าตาอย่างนี้ถูกต้องเลยนะ ทรงพงทรงผม เออใช่ถูกต้องเลยอย่างนี้
โอเคครับต่อ เรื่องนี้ผมเคยดู แต่จำไม่ได้แล้ว เรื่องนี้ดังมาก
เล่นละครเต็มๆครั้งแรกในชีวิต แต่งตัวอะไรอะหญิงหนุ่ยหนูลูก
โมเดล มานั่งข้างป้าบุ๋มเร็ว
อ่ะเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน อ่ะเดี๋ยวมานั่งเร็วมาดู react
โมเดลวันนี้เรากำลังจะมาดู
สวัสดีทุกคนยังคะ สวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีพี่ๆทุกคน
วันนี้เรากำลังจะมาดูละครที่ป้าบุ๋มเล่นแล้วโมเดลก็ต้องพูดความรู้สึกว่าหลังจากเห็นในแต่ละเรื่องโมเดลรู้สึกยังไง
ป้าสวยมากสวยเหมือนเดิมเลยโอเคป่ะ
โอเคเหรอ
ยกคอยกคอ ยกคออย่างนี้ยกคออ่ะ
ทำไมเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วเราต้องไปเต้นด้วยอ่ะไม่เข้าใจ
มาแล้วนี่
<laughs>
และสำหรับค่ำคืนนี้
ดูก็รู้ว่าใครร้าย
เจ้าหญิงแห่งราตรีจะเป็นใครนั้น ได้แก่ คุณแจ๋วครับ ทั้งเก่งทั้งน่ารักอย่างนี้
พี่เป้น่ารักเนาะ
ตบมือได้อีกทีครับ
โมเดลเป็นไงคะ
เป็นไงน้องโมเดล
ว่าไงคะ
ป้าบุ๋มสวยเหมือนเดิมป้าบุ๋มสวยเหมือนเดิม
บีบแล้วไงป้าผมสวยเหมือนเดิม จะบอกว่าพี่เป้เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบ ได้รู้จักพี่เป้เนอะเล่นละครก็คือเล่นกับพี่ละครกับพี่เป้แล้วตอนนั้นพี่เป้ก็ฮอตมากแล้วก็ตอนนั้นน่ะหนูต้องมีโปรเจกต์จบที่ต้องเรียนหนังสือแล้วก็ทำหนังจบ หาพระเอกมาเล่นเรื่อง2 ขวบคนที่มาเล่นแล้วก็ให้เล่นแบบไม่คิดค่าตัวแล้วก็ยอมแบบสละเวลาของตัวเองมาแบบ2 วันหรือ3 วันหนูจำไม่ได้แล้วตั้งแต่เช้าจนเย็นนะจนค่ำอ่ะก็คือพี่เป้ไม่ลืมพี่เป้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาแบบเขาน่ารักกับเรามากๆจริงๆแล้วก็แบบแอบแบบว่าเขาเรียกว่าให้โอกาสเด็กๆเนาะอย่างตอนนั้นเราก็ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงอะไรมากแต่เขาก็แบบเป็นพระเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากจริงๆอยากจะบอกแค่นั้นแล้วว่าแบบพี่เป้น่ารัก
หนูก็เล่นมาหลายบทบาทเหมือนกันนะ จริงๆหนูยังดูเหมือนเดิมเลยนะหมายถึงว่า ก็
บุคลิกนะ
ยังดูเหมือนเดิมตลกดี <laughs> นี่เป็นหนังผีใช่ไหม
จะรีบไปไหน ก็จะรีบไปหาคุณเตชินนะสิ
โมเดล เป็นไงคะ
อันนี้มันควรจะแบบเป็นเรื่องผีหรืออะไร
ใช่ค่ะ
สรุปเร็วๆคิดว่ามันไม่ค่อยน่ากลัว
แต่ตอนนั้นเรตติ้งดีมากเลยนะนางชฎาน่ากลัวมากอันนี้มันแค่เริ่มต้นไงหนู
โมเดลเคยดูละครป้าบุ๋มไหมคะ
ไม่เค
เพิ่งเคยดูเหมือนกันใช่ไหม
พ่อก็ไม่รักผู้กองก็ไม่สนใจอ่ะ ทำไมชีวิตคุณหนูดุจดาวต้องเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันสั่งเครื่องดื่มไปตั้งนานแล้วทำไมไม่เอามาเสิร์ฟ รู้ไหมว่าฉันลูกใคร ฉันคุณหนูดุจดาวลูกสาวท่านวิชานะ
เพราะว่าตอนนี้มี
นี่คือ character ในชีวิตจริง
อยู่
ครับ
แต่งตัวอะไรอ่ะ
ไอ้หน้าจัด
เอ้าคุณหนู พูดจาไม่สวยมันหน้าเลยเนี่ย
จะไปไหนมันนี่เลยมาคน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรคุณหนู เฮ้ย เฮ้ย
โมเดลดูแล้วรู้สึกไง
เจลคิดว่าแบบตอนป้าบุ๋มพูดว่าแบบอะไรแต่เราฟังไม่ออกอ่ะ
อ๋อผมพูดเร็ว
สวยเหมือนเดิมเร็ว เออเร็วเร็ว แต่ว่าป้าบุ๋มก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
บุ๋มก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
ไม่คือประเด็นอะคือจริงๆอะผมอะไม่รู้พล็อตมันเลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือเราก็เห็นแบบ acting อะว่าโอเคเขาเป็น character แบบวีนฮะคือหลายๆเรื่องเขาก็จะเป็นตัววีนเนาะ character ในชีวิตจริงไงเขา <laughs> พูดเสียงดัง พูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีอะ
ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะที่คุณแม่กับพี่ตาไม่รับไหว้แก
ไม่มีการมาร้องไห้นะต่อคำกับตัวร้ายเลยนะ
แค่นี้ก็ เชิญออกไปได้เลยค่ะ
ประเด็นคือนี่โรงพยาบาลผม
ก็ถึงบอกไง
จริงเกษมราษฎร์บางแคครับ
โรงพยาบาลขายหนังไง
ยายตาล็อก
แล้วช็อตที่ล้มมันเนี้ยที่โดนถีบอะ เข่าอะยังเจ็บจนถึงทุกวันนี้นะเข่ามีปัญหาไปเลย ฉากนี้แหละจำได้แม่น
ฤทธิ์เยอะกว่านี้อีกค่ะ
นี่ทำอะไรกันนะครับ นี่คุณเอาเข็มไปแทงคุณดาวเขาเหรอ คุณโหดร้ายมากเลยนะ นี่ทำอะไรกันนะครับ
เข็มทิ่มตูดค่ะการค่ะช่วยด้วยค่ะการค่ะ
เราอาจจะเคยเดินเจอกันก็ได้นะ จริงๆผมว่าจำได้เรื่องนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือตอนที่รู้จักกันแรกๆอ่ะเขายังเล่นละครแบบเรื่องท้ายๆมั้งที่รับคือเพราะช่วงหลังอ่ะตอนที่หนูอายุ30อ่ะเรารู้จักกันตอนอายุ30เนาะหนูก็เริ่มรับละครน้อยลงแล้ว แล้วเขาบอกว่าเขามาถ่ายที่เกษมราษฎร์ประชาชื่นนะที่โรงพยาบาลประจำเลยนะเป็นโรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลเพื่อถ่ายละครอ่ะอย่างอันเนี้ยเกษมราษฎร์บางแคเนาะมันก็เป็นที่ที่ ละครไปถ่ายเยอะครับแล้วตอนที่รู้จักกันแล้ว เขาก็มี
โต๊ะก็ไม่มี
เขาก็จะมีเนี่ยเขาก็บอกว่าโต๊ะนู่นโต๊ะนี้ไม่มีแต่ว่าพอรู้จักผมมามีคนยกโต๊ะลงไปให้ยกน้ำลงไปให้ จำได้ปะ
จำได้โต๊ะก็ไม่มีในห้องเขาบ่นกันใหญ่หนูแบบไม่มีโต๊ะเลยเก้าอี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ดูอะ แล้วไงต่อ
ก็ได้สักพักนึงก็มีคนยกมาให้เต็มไปหมดเลย
นี่ไงคุณหนูดุจดาวไง ในชีวิตจริงไง
การคะ
ไม่มีเนี่ยมาไม่มีโต๊ะเลยไม่มีน้ำไม่
ห้องตาไม่มีเลย การ
เดี๋ยวจัดการให้
ต้องจัดการให้นะ
ที่เกษมราษฎร์ประชาชื่นโทรหาผมไง อภิสิทธิ์ไหมคุณหนูดุจดาวไหม
การคะตาไม่ยอมนะคะ
แต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ละครไทยแต่ก่อนนะที่เหมือนกับตัวร้ายต้องได้ตบตีกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คนชอบรอดู
คนก็ชอบตอนที่แบบเป็นจุดพีคก็คือได้ต่อสู้กันแบบนี้แหละครับ
คนสะใจตอนเวลานางร้ายโดนกระทำ
ซึ่งก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของละครไทยครับโมเดลรู้สึกภูมิใจในตัวป้าบุ๋มไหมครับป้าบุ๋มตบชนะภูมิใจ ภูมิใจเยี่ยมเลยเนาะ
แหม ไม่นึกเลยนะคะว่าจะได้ผลเร็วขนาดเนี้ย
พูดอะไรของเธอฉันไม่เข้าใจยังมาสัมบัติสำนวนได้ไหม
เลิกยุ่งกับสามีฉันซะ
ฉันน่ะยังไม่เคยมีอะไรกับผัวเธอเลยสักครั้งหนึ่ง
อย่าเห็นแก่ความตะกละตะกลามชั่วครู่ชั่วยามเลย เพราะมันจะไม่ใช่แค่คุณที่จะเดือดร้อน แต่มันรวมถึงคนใกล้ตัวคุณด้วย
นางร้ายกับนางเอกร้ายเหมือนกันเลยเดี๋ยวนี้ จริงๆ
เลิกยุ่งกับปู่เจนได้ละเพราะไม่อย่างนั้นไม่ใช่เธอแค่คนเดียวที่จะเดือดร้อนแต่รวมถึง เพื่อนๆของเธอด้วย
เธอรู้เพื่อนฉันเหรอ
จะสักกี่คนกัน ก็มาสิ ไม่ต้องมาขยับแว่นถอดแว่นแล้วเตรียมตบแล้วโมเดลถอดแว่นแล้วโมเดลถอดแว่นแล้วเตรียมรัดผมแล้วมาถึงยังไหมลูก เลิกยุ่งกับสามีฉันซะ
ได้ไปแล้วนะ
คุณกลับมานั่งเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ไม่มีใครสั่งผมได้
ทำไมคะคุณพีทต่อให้ฉันเป็นภรรยาของคุณฉันก็ไม่สามารถบอกคุณได้หรอแสดงว่าคุณมีคนอื่น ฉันไม่ยอมเดวจัดการพอสิ ไม่ยอมแล้วนะแบบเนี้ย
แล้วผมคิดออกเลยว่าโมเดลมาต้องหน้าตาประมาณนี้แหละ เนี่ยเรื่องเนี้ยผมทันเพราะว่าเป็นคนต่อบท จำได้เลยครับอันนี้น่าจะเมื่อประมาณสักไม่เกิน3ปีที่ผ่านมาก่อนโควิดเป็นคนต่อแต่ก็ต่อแบบ <laughs> คนเล่นละครไม่เป็นต่อ
แกทำอะไรอ่ะ
ตอนนั้นสวยว่ะ ทำไม เด็กเนี่ย
ไม่นะ
3 ปีที่แล้ว
ด้วยความที่มันเป็นยุคสมัยใหม่แต่งหน้าไม่เข้ม
อย่าลืมสิว่า แกเป็นลูกของพ่อ เป็นคนที่พ่อรักที่สุดในชีวิต
อาอันลองทานดูสิคะเชอรี่เคยมาลองทานแล้วอร่อยมากเลยนะ
เรื่องนั้นน่ะ มันคงไม่มีทางเกิดขึ้น
ไม่เป็นไรนะอาลี่
คุณไม่ใช่อาอัน
ปัดมือเขาออกทำไมครับ
คุณไม่ใช่อาอันคุณคือใคร
ผมอาหวังเองครับ
หวังอะไร
หวังจะดูแลคุณหวังจะดูแลคุณ
โอ๊ย
ป้าบุ๋มบอกลุงพีทตอนซ้อมบทว่า เดี๋ยวดูนะเรื่องเนี้ยพอ on air ไปอ่ะแล้วพอโมเดลรู้ความอ่ะอยากจะให้มาดูละครเรื่องนี้เพราะทำเพื่อโมเดล
เดี๋ยวเกิดเรื่องแล้วค่ะ
เดี๋ยวอย่าเวอร์เดี๋ยวเกิดแล้วเดี๋ยวมันไม่กี่ปีเองฮัลโหลหนูลูก
อย่างแรกที่โมเดลจำความได้ ในเรื่องของป้าบุ๋มคือสวย คืออันเนี้ยผมจำได้ผมอ่ะเป็นคนต่อบทแต่ตอนนั้นก็ต่อบทแบบหุ่นยนต์นี่แหละแล้วก็มีบางฉากที่ไปอยู่ที่กองกับเขาด้วยเรื่องเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดเป็นเรื่องที่เคยเล่าตั้งแต่ครั้งแรกว่าไปจอดรถรอเขาที่เขาไปถ่ายในเหมือนร้านอาหารอะไรไม่รู้แล้วโดนล็อกล้ออ่ะ เรื่องนี้แหละ
ถ้าทำในมุมหนูนะอันเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูว่าเล่น มีการพัฒนาในการเล่นละครเพิ่มขึ้นเหมือนเราโตขึ้นพอเราทำมาเรื่อยๆเราเริ่มรู้ว่าแรกๆก็จะเหมือนที่โมเดลบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเราอ่ะยังไม่รู้จักการแบ่งหรือการจับจังหวะดีใจทุกครั้งที่ได้บทที่มันมีเส้นเรื่องของเขาเองมันมีความรักของเขาที่มันดูเป็นรักจริงๆดูเป็นรักที่ไม่ใช่มานั่งอิจฉาคนมันรู้สึกว่ามันเป็นมนุษย์มากขึ้นอันเนี้ยมันเลยทำให้เราอ่ะแสดงอารมณ์ออกมาได้ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าละครอาจจะไม่ค่อยได้มีใครดูเยอะหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแบบก็ชอบรู้สึกว่าจำได้ว่าตัวเองเอ้ยเราพยายามใส่ใจพอหลังๆเราเล่นละครอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากทำมันให้เต็มที่อยากทำออกมาให้มันแบบให้คนดูแล้วคนรู้สึกว่าเอ้ย เราก็มีความสามารถในการเล่นละครในทีวีนะไม่ใช่แบบไปยืนแบบเล่นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย จริงๆพอมานั่งดูแล้วก็ยังแอบรู้สึกว่าแบบถ้าเรากลับไปเล่นละครตอนเนี้ยเราจะเล่นได้ดีกว่าเดิมไหมมันก็มีความรู้สึกที่มีความท้าทายอยู่ในใจเนาะว่าแบบยังอยากอินในบทละครยังเวลาเห็นบทละครยังรู้สึกสนุกในการที่แบบพยายามเข้าไปเล่นเป็นตัวละครนั้นๆเลย
หนูตั้งแต่เล่นละครมาชอบละครเรื่องไหนมากที่สุดครับ
หลักๆก็อาจจะชอบแบบ จ๋วใจร้ายเพราะว่ามันเป็นการเปิดที่แบบทำให้คนรู้จักเราแบบว่าแก้มบุ๋มจริงๆอันเนี้ยแต่ว่าคนเรื่องที่เริ่มรู้สึกว่าอินกับการเล่นละครจริงๆแล้วก็อินในตัวละครหนักมากๆคืออามุยอย่างที่เคยพูดมาเสมอว่าทุกครั้งที่เราถักเปียสองข้างแล้วเราใส่ชุดจีนใส่กางเกงขาสั้นช่วงนั้นจะอินรู้สึกว่าตัวเองเป็นอามุย character อามุยมันจะลงเราเอง
ต้องรักตัวละครตัวนั้น
ใช่มันจะลงมาเป็นตัวอามุยเองอย่างเงี้ยอย่างตอนฉากที่แบบที่เราโดนยิงที่เราจะตายอย่างเงี้ยตอนนั้นมันตี 2ที่แบบมันดึกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันอินได้มันไปตามอารมณ์ของเรื่องได้เพราะว่าเราอินกับตัวละครนั้นจริงๆ
จริงๆถ้ามีเด็ก ทุกวันนี้อยากจะโตขึ้นไปแล้วอยาก มีอาชีพเป็นนักแสดง
พูดไม่ได้หรอก
มีอะไรแนะนำไหม
ไม่มีอะไรแนะนำใครเพราะว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่สามารถไปบอกได้ว่าแบบมันควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรแต่สิ่งที่ควรทำไว้ก็คือเรื่องของวินัยในการที่แบบเราได้รับบทมาเราควรรับผิดชอบบทเราความพยายามความฝึกฝนแล้วก็ความแบบตั้งใจอ่ะมัน หนูว่ามันโอเคแล้วก็สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่โอกาสใครมีโอกาสก็ ทำมันให้เต็มที่แค่นั้นเอง
ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปที่บอกว่านักแสดงอ่ะเขามีความสามารถพิเศษนะในการที่จะสื่อสารอารมณ์ตัวเองออกไปให้ตรงกับหนังในบทพูดที่ตัวเองได้รับอ่ะซึ่งเป็นเรื่องยากนะครับผมว่ามันเป็นความสามารถพิเศษของนักแสดงเลยคนปกติทำไม่ค่อยได้อ่ะเพราะว่าลองไปเล่นละครคุณธรรมล่าสุดที่ลองอ่ะ ก็ยากคือเอายิ่งบทถ้าเป็นดราม่าต้องมี feeling ใส่เข้าไปเยอะๆมีบทร้องไห้มีอะไรก็ตามที่จะสื่อถึงความรู้สึกในฉากนั้นนะยิ่งหนักอ่ะก็ยิ่งยากครับที่เห็นนะก็คือหนูอยู่ในวงการเนี้ยมาเป็นหลัก10 ปีอ่ะก็มีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งถามว่าหนูเป็นนักแสดงที่เก่งไหมก็ เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะและอยู่ในวงการมานานครับ แล้วก็หน้าตาเหมือนเดิมไหมน่ารักดีครับ มันอาจจะมีแค่เรื่องน้ำหนัก
มันปากเล็กไป
ดูไม่แก่
ที่เพิ่มหรือลดลง
ไม่เป็นไรอะบูลลี่น้ำหนักเหรอ
แต่ว่า หน้าตาคือเหมือนเดิมมันอาจจะมีช่วงที่แบบผอมมากผอมน้อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม
เฮ้ยเขาบูลลี่น้ำหนักอะคิว
ชอบพี่บุ๋มในเวอร์ชันไหน
ผมว่าชอบเวอร์ชันโวยวายนะมันดูโกโก้ดีครับคือมันคือ character ในชีวิตจริงอะ character นิ่งๆอะ ไม่ค่อยตรง
แบบเรียบร้อยใช่ไหมไม่ค่อยตรง
ใช่ครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคลิป react ครั้งแรกของการเล่นละคร
และครั้งเดียว
จากครั้งเดียวก็ได้โมเดลรู้สึกไงกับป้าบุ๋มที่เล่นละครนะ
สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
อ๋อนั่นคือ อ๋อถ้าใครชอบละครเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คอมเมนต์มานะเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าจริงๆทุกคนชอบในบทบาทไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
บ๊ายบาย